วันนี้ผมได้ดู The Amazing Digital Circus ตอนที่ หก แล้ว แต่คุณสงสัยไหมว่าทำไม Jax ถึงเปิดน้ำแล้วไม่ล้างหน้า Jax ปกติจะเป็นตัวละครที่ชอบแกล้งและทำตัวกวน การที่เขาเปิดน้ำอาจเป็นการประชดตัวเอง เพราะว่าการล้างหน้าที่นี่ไม่มีความหมาย เพราะร่างกายไม่ได้สกปรกจริงๆ หรือน้ำที่ไหลลงรูอย่างเปล่าประโยชน์ อาจสื่อถึงการปล่อยเวลาและพลังงานอย่างสูญเปล่า ซึ่งอาจหมายถึงเขาหลีกเลี่ยงการลงมือทำ เขาอาจมีปมที่ไม่เคยแก้ไข เหมือนกับการเปิดน้ำแล้วไม่ล้างหน้า ซึ่งเขาอาจซ่อนความสิ้นหวังไว้ในความตลก ซึ่งเขาใช้น้ำได้สิ้นเปลืองมาก แล้วคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตอนนี้ และ Jax ที่กลับมามีหาง ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับ